ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ชาวลัคนาราศีกันย์ นะดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าก็นับตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาเรื่อยไปจนถึง 12 ธันวาคม สัปดาห์หน้านี้ต้นสัปดาห์จันทร์อังคารไม่ค่อยปลอดโปร่งนักนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ นะเหมือนกับมันจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าที่ควร ระวังข้าวของแตกหักสูญหายขับรถขับรามก็ระมัดระวังสักนิดนึงจันทร์กลางคารนะแล้วก็จะเป็น2วันที่หงุดหงิดง่ายหน่อย ไม่แปลกหรอกเพราะว่าไอ้ดาวพุธดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีกันมันเสือกไปเป็นประเล็งไปยังดาวเกตอารมณ์มันหงุดหงิดอะนะฮะเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่ปล่อยวางสักเรื่องนึงเอามาเก็บทุกข์ไว้ในใจก็ทำให้หงุดหงิดใจง่ายอารมณ์ไม่ค่อยผ่องใสนักนะก็จะมาสบายใจขึ้นก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์ happy ขึ้น แต่ว่า สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะจุกจิกเรื่องของรายจ่ายนะ บางทีก็จ่ายเพราะตัวเองบ้างบางทีก็ต้องไปจ่ายเพราะคนอื่นบ้างมันก็ทำให้หงุดหงิดอย่างนี้แหละ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินน่ะมันเดินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวเสาร์ซึ่งมันเป็นคู่ศัตรูกัน บางทีแล้วจ่ายเงินไปแล้วก็หงุดหงิดไปมันไม่ควรจะต้องจ่ายมันเป็นอะไรที่ทำให้เราเองหงุดหงิดไม่ค่อย happy นักนะ แล้ววันที่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายก็คือจันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์3วันเนี่ยที่ซินแสหมิงดูตามรอบวงโคจรของดาวแล้วจะส่งผลชัดเจนที่สุดนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีกันย์นะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ดาวอีกหนึ่งดวงนะครับที่มีผลกับชะตาของคุณอยู่พอสมควรเลยนั่นก็คือดาวอังคารที่ไปเป็นเกษตราธิบดี นะไปอยู่กับดาวอาทิตย์เป็นไปได้ว่าชาวกันจะรู้จักคนมากขึ้นสังคมกว้างขึ้นอาจจะเป็นสังคมที่มาจากโซเชียลต่างๆก็ได้ อาจจะมีเพื่อนใหม่ๆมารู้จัก กันก็เป็นไปได้นะเนี่ยก็คือชาวลัคนาราศีกันนั่นแหละ ทีนี้ภาพโดยรวมๆของชาวลัคนาราศีกันสัปดาห์หน้าถ้าถามผมตรงเนี้ยวันไหนที่ต้องระวังที่สุดก็คือจันทร์กับอังคาร2วันก็คือต้นสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็มาถึงวันอาทิตย์อาจจะต้องหงุดหงิดกับเรื่องการที่จะเคลียร์งานบางอย่างก่อนที่จะถึงวันจันทร์สักนิดนึง อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีกันวันอาทิตย์นะแทนที่จะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจก็อาจจะต้องมานั่งเคลียร์งานหรือคิดงานแก้งานอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องของคู่ครองเรื่องความรักนะชาวกันที่ยังโสดเปิดใจนิดนึงอาจจะมีคนดีๆมาชอบพอมาถูกใจกัน แม้ว่าการถูกใจตรงนี้ยังไม่ได้นำไปสู่การอยู่ร่วมกันสักทีเดียวแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เป็นน้ำเลี้ยงจิตใจให้เรามีความสุขแฮปปี้ขึ้นเหมือนกัน นะครับก็มันมีคนให้คิดถึงมีคนให้ชอบพออะไรอย่างนี้แหละนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะมีคนรักอยู่แล้วดาวที่โคจรแบบนี้ระวังเรื่องปากเรื่องคำพูดอย่าไปพูดจาอะไรให้คนรักเขารู้สึกน้อยใจไปเสียดแทง อะไรเขาด้วยคำพูดกันแล้วกันนะบางคนชาวกันเนี่ยไม่ค่อยพูดหรอกพอพูดทีนึงเนี่ยโอ้ย ไม่ธรรมดาพูดแล้วไอ้คู่คุณคนรักคุณก็เก็บไปน้อยใจเก็บเอาไปหงุดหงิดใจได้เหมือนกันนะขอให้โชคดี
ฟังดวงกับดวงD podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี